พิธา ลั่นก้าวไกลไม่มีปัญหาเรื่องงูเห่า หากยุบสภาก็พร้อมเลือกตั้ง 31 ตุลาคม 2565 นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกระแสข่าวรัฐบาลอาจยุบสภาก่อนวันที่ 24 ธันวาคมนี้ ว่าตนยังไม่เห็นรายละเอียดแต่ตามกฎหมายแล้ววันที่ 24 ธันวาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงเวลาโยกย้ายพรรคการเมืองของสสหลายคนก่อนรัฐบาลครบวาระ จึงมองว่าเป็นสมมุติฐานที่มีความเป็นไปได้ที่สสจะย้ายพรรคหรือซักฟอกตัวเอง แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงขั้นนั้นหรือไม่ นายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่มีปัญหาเรื่องงูเห่า ส่วนการเตรียมตัวเรื่องยุบสภาพรรคก้าวไกลก็เตรียมการมานานแล้วไม่ได้เพิ่งจะมีเพราะมองว่าการรักษาอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่น ดังนั้นพรรคก้าวไกลจะต้องเตรียมตัวใน 2-3 เรื่อง เช่น ว่าที่ผู้สมัครสสการเปิดตัวนโยบายการเมืองก้าวหน้าให้ครบทั้ง 9 เสาที่จะต้องเร่งเปิดตัวอาจจะมีการแถลงข่าวให้บ่อยขึ้น การเตรียมตัวในการระดมทุนตามระเบียบของกฎหมาย เพื่อให้มีทรัพยากรในการเข้าสู่สนามเลือกตั้งรวมถึงการบริหารจัดการต่างๆของพรรค หากมีการยุบสภาเกิดขึ้น สิ่งที่กังวลคือเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมขอสื่อสารไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.เรื่องการแบ่งเขตแต่ละจังหวัดให้ชัดเจน เพื่อที่จะทำให้การหาเสียงราบรื่น ผลประโยชน์จะได้ตกสู่ประชาชน ให้พวกเขาได้ทำความรู้จักว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่ประกอบการตัดสินใจได้ดีขึ้น ที่เดินหาเสียงมาก่อนหน้านี้มันก็ไม่ตรงนะครับมันกลับไปกลับมาต้องไปดูว่าพรรครัฐบาลเขาเดินกันอย่างไร แล้วเราต้องเดินไปตามเขา แต่หากกกต.สามารถที่จะบอกให้ชัดว่าการแบ่งเขตเป็นอย่างไร ก็จะทำให้การหาเสียงราบรื่น และผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ประชาชน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.